ทุกอย่างเอามาซอยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตำพี่น้อง พี่น้อง ใส่เห็ดใส่หวายลงไปแบบยั่วๆ ทุกอย่างเฮาปิ้งเอาแบบหอมๆ ตำให้แหลก สิ่งที่ขาดบ่ได้พ่อน้องเอ้ย ผงวิเศษนะฮะ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำปลาร้าลงไปพี่น้อง เอาแบบแซ่บๆ โลด หอมแปดบ้าน 10 บ้านโลด ใส่หัวบัวผักเจียมปิ้งลง ซิมบัดนี้ จางหน่อยหนึ่งพี่น้อง เติมปลาแดกลง น้ำปลาลงไปนิดหนึ่ง จวดๆ พี่น้องเอ้ย กินแบบบ้านๆ แบบ ปิ้งไก่เฮากะสุกแล้ว โอ้ย แล้วแหละพี่น้อง นี่ ข้าวฮ้อนๆ นึ่งแล้ว หากันนึ่งใหม่ๆ โต้ ปั่น ปั่น เดี๋ยวพี่น้องเนี่ย แจ่วหวาย ซิมรสชาติมันก็สิประมาณแบบว่า ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก รสชาติก็ออกสีขมๆ ติดขมหน่อยหนึ่ง ปิ้งไก่เป็นโต บ่ต้องสับเนาะ มันยังฮ้อนอยู่ นี่ค่ะ มีหวาย มีเห็ดปวก เห็ดเฟือง เห็ดปวกก็สามดอก ปิ้งไก่อันนี้ปิ้งไก่เซโนเด้อพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิม กินข้าวคนเดียว อาหารบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆเลย มีแต่อันนี้ก็แซ่บแล้วนี่ มีถั่วหนึ่ง ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น มื้อสองมื้อแล้ว แซ่บแฮง ไผมักตัวใดเอาขาหรือเอาปีก ปิ้งไหม้โพดบ่พี่น้อง ฮ้อน แซ่บ เหมือนว่าแล้วบ่กินแต่โดนๆ เมนูมันเป็นปีแล้วบ่จัก อื้อหือ
นี่ผู้นี้เด้อ บางอันนี้แบบเย็นๆ
เอาเลย
ว่า
คำยังไง อืม
ปลาหมึก
กินปลาหมึกเขาว่าหน่อยไหม ให้กับไปจะเขากล่อง
น่าจะได้ค่ะ
ปลาหมึกหอนได้ของฝากมาจาก กรุงเทพมหานครพี่น้อง
อืม มันมีข้าว แล้วแม่บังคับ เอาไว้ไหมคะ
ใครมาสาอุด
มาแม่ มามาวิ่งมา มาแม่แม่บังคับ มามาหาแม่
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยพี่น้องเอ้ย มาขอกล้องบัตรหนึ่งเลยมาขอกล้อง
สบาย
ไล่ FC กัน มาหามิมพี่ไม่มากล้องพี่
สบายดี FC
เกินกล่องมานั่งนี่ มาตื่นแต่นอนมาสบายดี FC ดู
นอนฝนตกเลย มา
นี่ลาเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย